ที่เห็นอยู่นู้นนะพี่น้อง <coughs> แท้งน้ำประปาเพื่อการเกษตร โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พอถึงช่วงนี้นะ ฝนมันช่ำไหมพี่น้อง <laughs> เมฆมันครึ้มแดดไม่มี น้ำมันก็ไม่ดูดนะ น้ำมันไม่ดูดเราก็ไม่เป็นทุกข์หรอกเพราะว่ามันมีฝนใช่ไหม <laughs> น้ำฝนมันมีใช่ไหมชุ่มฉ่ำไปหมดหญ้าเยอะรอบๆผมนี่ สวน ก็ถึงบอกว่า มันดีที่มีประปาแบบอะไรเขาเรียกอะไรน้ำประปาแบบนั้นอะเพราะว่าถึงเวลา เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกมันไม่มีฝนนะ น้ำเนี่ยมันก็เอามาชัดเชยในในดงเนี่ยเดินท่อเมนมานี่พี่น้องเดินท่อมานี่ ไปนี่ แต่ว่ามันจะใช้เพียวๆไม่ได้นะพี่น้อง น้ำพวกนั้นมันเป็นน้ำที่กลั่นมาจากในดินมันไม่มีมันไม่มีปุ๋ย ไม่มีอากาศไม่มีไนโตรเจนไม่มีอะไรเลยมันเป็นน้ำที่ขึ้นมาจาก ในดินซึ่งมันมีกำมะถันมันสูง เราจะใช้รดน้ำต้นไม้แบบ แบบเขาเรียกอะไร แบบ เป็นกิจจลักษณะแบบเต็มที่ไม่ได้นะพี่น้อง ต้องเอาน้ำที่อยู่ในแท้งนั้นปล่อยลงสระก่อน ปล่อยลงสระก่อนนะ เสร็จแล้วพี่น้องก็ไปดูดเอาจากสระนะ ขึ้นมาใช้อีกรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าเอาน้ำจากในแท้งนั้นเลยนะปล่อยลงไปที่โคนนะ ไม่ได้นะพี่น้อง ไม่ได้ ท่อพวกนี้ที่พี่น้องเห็นเนี่ย เจอไอ้น้ำพวกนี้แค่ปีเดียวนะแทบตันเลยนะ ตะกันเกลือมันเกาะแน่นหมดเลยเนี่ย พี่น้องจะบอกว่าเออขุดบาดาลแล้วก็โอเคอะ ไม่ใช่นะพี่น้องพี่น้องจะเอาน้ำอย่างนั้นไปใช้กับต้นไม้เลยไม่ได้นะ พี่น้องจะต้องมีสระลูกหนึ่ง ซึ่งจะไม่ต้องใหญ่มากเพราะเราใช้น้ำนั้นไปเติม เพื่อให้มันมีการเขาเรียกอะไรซึมซับย่อยสลาย กรดเกลือที่อยู่ในน้ำบาดาลนั้นไปก่อนแล้วพี่น้องถึงเอาไปใช้ นั่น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 คือฉันใช้น้ำบาดาลที่ถูกวิธีนะ พี่น้องต้องเข้าใจก่อน ไม่ใช่ว่าเออ อย่างนี้อย่างผมผมยังไม่ปล่อย น้ำเนี่ย ไปลงที่โคนต้นไม้ผมเลยผมยังใช้ submerse ดูดจากสระเหมือนเดิม ดูดจากสระตรงนี้เหมือนเดิม แต่น้ำเนี่ยมันจะถูกปล่อยไป ปล่อยไป ไปในสระเอาน้ำในสระมาใช้อีกรอบหนึ่ง นี่คือการใช้บาดาลที่ถูกต้อง แต่ถ้าพี่น้องเอาเล่นเอาบาดาลเพียวๆไปลดนะ ไม่มีแล้วเหี่ยวก็เหี่ยวก็เหี่ยวอ่ะมันช่วยได้เฉพาะช่วงที่ น้ำมันขาดจริงๆอย่างนั้นน่ะใช้ได้พี่น้องใช้ได้แต่จะใช้แบบถาวรไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ต้นไม้ตายหมดแหละพี่น้อง ไม่ตายก็ไม่โตอ่ะ